ลาก่อนพี่พลอย
ฉันว่าแกควรเตรียมตัวกับรักครั้งใหม่ไหม ฉันเจอพี่บีด้วยนะเว้ย
เขาทำอีปันไว้แสบเลยนะ
เธอเปลี่ยนไปเยอะนะ
ไปเข้าห้องน้ำกับปัน
ปันก็แค่เบื่อ อยากหาอะไรทำแก้เบื่อ
พี่พลอย
นอนกับอีกคนเพื่อให้ลืมอีกคน เติมเท่าไหร่มันก็ไม่พอ
จูบปันเดี๋ยวนี้
พี่กำลังรู้สึกเหมือนโดนใช้เป็นเครื่องมืออยู่นะ
ปรางแค่อยากให้พี่พลอยชัดเจนอะปล่อยไปแบบนี้มันก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่
พี่รู้ว่าปันเข้าหาพี่เพราะต้องการสืบเรื่องพี่เพทาย
ปันแค่อยากให้พี่พลอยรู้ว่าปันรักพี่พลอย
เรื่องของเรามันไม่จริง มันไม่เคยจริงเลยตั้งแต่แรก พี่พอแล้วกับการถูกหักหลัง เลือกได้ดีนะคะ คู่นี้คู่โปรดตลอดกาลเลย พอยังไม่ว่าง ก็วันนั้นพี่ไม่มา เรื่องเดิมไหม ถ้าใช่อย่าพลอยว่าเราคุยกันแล้วนะ แต่พอจะคิดดูอีกทีละกันว่าไปเจอพี่ได้หรือเปล่า แล้วพี่ไปก่อเรื่องกับสาวที่ไหนมาอีก มีเด็กจากนิวยอร์กมาตามหาพี่อะ ชื่อปัน อืม แค่นี้นะ
เธอทำเป็นเนียนๆเข้ามาใกล้กัน คอยมาหาทุกวันรู้นะเธอคิดอะไร เธอก็ทำเป็นเฉยทุกครั้งที่มองตา คงไม่รู้เลยว่าแววตาเธอฟ้องทุกอย่าง แต่ยิ่งเราใกล้กัน ยิ่งรู้สึกไหวหวั่น หัวใจมันสั่นมากขึ้นทุกครั้ง Game for your love แต่ฉันนั้น pro player baby อยากให้เธอเพลอ แต่ฉันก็ดูออกทุกที พยายามห้ามใจ แบบเนี้ยแต่สุดท้ายไม่อาจห้ามรักเธอ Game over.
ขอบคุณนะพลอย ยังไงพี่จะรีบคืนเงินให้ได้เร็วที่สุดนะ
อย่าลืมที่พลอยขอนะ
อืม ได้สิ สบายมาก แต่พลอย ทำไม พลอยต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยอ่ะ คือ พี่แค่สงสัยว่าทำไมพลอยถึง ต้องให้พี่ไปหลอกปันด้วย เรื่องวันที่นัดคืนเงินนะ
ปันมีงานด่วนต้องไปอะค่ะ
อยู่ข้างนอกหรือเปล่าอ่ะ ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนปันกำลังไปหาพี่ รู้ได้ไงไม่สำคัญแต่ตอนนี้พี่ควรจะบอกได้แล้วว่าพี่มีเรื่องอะไรกับปันกันแน่ งั้นก็คืนเงินเขาไปซะเรื่องจะได้จบเดี๋ยวพลอยโอนให้ แต่พลอยขออะไรอย่างนะคะ พี่ต้องคืนเงินปัน ในวันและเวลาที่พลอยบอกเท่านั้น
ไปฮ่องกงอยากไปกินอะไรคะ
อะไรก็ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหล ปันใช่ไหม
ไม่ทราบว่าพูดสายกับใครอยู่คะ
ว่าที่สามีของปันไง
พี่เพ
ทำไมพลอยถึงอยากให้พี่ไปถ่วงเวลาปันอีกอะ พลอยคิดอะไรอยู่บอกพี่ได้ไหม
ไม่ใช่เรื่องของพี่อะ
พลอย พี่ก็ดูรู้นะว่าพลอยคิดยังไงกับปันน่ะ พี่แค่สงสัยว่าทำไมต้องทำให้มันวุ่นวาย คือถ้ารู้ตั้งแต่แรกทำไมไม่คุยกันให้มันรู้เรื่องไปเลยสองคนจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ไง
ยังไงมันก็ต้องจบแบบนี้อยู่ดีอะ
พลอย ถ้าพลอยคิดอย่างเงี้ย ทำไมไม่ให้มันจบตั้งแต่รู้ว่าปันจะสืบเรื่องพี่อะ พลอยรออะไรอยู่
แค่นี้นะ
เดี๋ยวไปช่องต่อเลยนะเจ มีสัมภาษณ์ห้าโมง
หยิบลิปให้หน่อยเจ๊
แล้วเรื่องแต่งงานนี่ยังไง ถอดใจแล้วเหรอ
เปล่าเจ๊ สองเดือนมาเนี้ยเจกับปลางยุ่งๆอ่ะ ปลางเองก็เครียดเรื่องปัน ขอไปตอนนี้ก็เสียมูดอะ
แต่เจว่าถ้าเจขออ่ะก็อาจจะให้ปรางรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะ
ไม่อยากเสี่ยงว่ะเจ๊
น้อยใจหรอ
เจเข้าใจนะ ว่าปลางเองทั้งยุ่งแล้วก็ทั้งเครียดเรื่องปันก็สำคัญ แต่เจกลับห้องไปทุกวันเนี้ยแทบไม่ได้คุยกับปลางเลยอะทุกครั้งที่เจถามว่าปลางเป็นยังไงบ้างปลางก็ไม่อยากคุยกับเจบอกว่ายิ่งคุยจะยิ่งดาว เราจะให้เจทำยังไงอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เจเป็นห่วงปลางนะเจ ห่วงมากด้วย แต่เจก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าปันมีปัญหาอะไร รบกวนบอกปรางหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เพเหรอ
อืม
น้องยังไม่โทรกลับมาอีกเหรอ
ยังอะ
เจว่าปลางปล่อยปันไปสักพักเถอะ ให้สเปซน้องหน่อย เดี๋ยวน้องได้สติก็โทรกลับมาเองอะ
แต่นี่มันเป็นเดือนแล้วนะเจ
รู้ว่าเป็นห่วงน้อง แต่น้องไม่ใช่เด็กๆแล้ว ปลางก็ควรที่จะปล่อยวางบ้างอะ
คือปรางก็แค่อยากจะคุยกับปันให้รู้เรื่องอะ
แต่น้องไม่พร้อมที่จะคุยไงปลาง ลองมองในมุมของน้องบ้างนะ น้องแค่ไม่อยากให้ปลางผิดหวังเรื่องเงินน่ะ ยิ่งตื้อ ก็ยิ่งผลักน้องออกไปนะ
คือปรางไม่ได้อะไรกับเงินล้านหนึ่งนั่นเลยเจ
โอเคปลาง
เจไม่เข้าใจปรางเลยอะ
งั้นเจขอโทษละกัน
เดี๋ยว เป็นอะไร
เจจะไปยิม
เจ เจ
พี่ฉัตรคะ รู้ไหมคะว่าบางทีดอกไม้ก็มีหัวใจ ดอกไม้ ที่ทำได้แค่อยู่นิ่งๆ ไม่สุงสิงกับใคร เพียงแค่ใช้กลิ่นหอมของตัวเอง ล่อเหล่าแมลงต่างๆให้บินเข้ามาตอม หากวันใด ดอกไม้ได้พบกับผีเสื้อ ที่บินเข้ามากินน้ำหวาน ดอกไม้ก็คงไม่สนใจ และคิดว่า นี่ก็คงเป็นแมลงอีกตัวที่บินเข้ามา แต่ทำไมกันล่ะ ทำไมพอผีเสื้อตอนนั้นบินหายไป และไม่กลับมาอีก ดอกไม้ดอกนี้ ถึงต้องรู้สึกคิดถึงผีเสื้อตัวนั้นด้วย ไม่แน่ อาจจะเป็นความหลงไหลในความงามของมัน ที่ไม่มีผีเสื้อตัวไหนเทียบได้ กว่าดอกไม้นั้นจะรู้ตัว ผีเสื้อตัวนั้น ก็บินหายไปโดยที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ดอกไม้ดอกนี้ คิดถึงผีเสื้อตัวนั้นเหลือเกินค่ะ คิดถึงมาก จนกลีบของตัวเองเริ่มเหี่ยวเฉา และไม่มีใครบินเข้ามาหาแล้ว
พี่พลอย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  พี่พลอยพี่พลอยเป็นไรเร็วเร็วเร็วหน่อยพี่พลอยค่ะพี่พลอย
Game for your love แต่ฉันนั้น pro player.